โอเคครับผม คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็กลับมาอยู่ใน WarZ Server ห้าจี นะครับทุกคนกันเหมือนเช่นเคย อีกหนึ่งเซิร์ฟประจำผมที่มาบ่อยมากนะครับ แล้วก็เผื่อคนไม่รู้จักหรือไม่เคยดูมาก่อน เซิร์ฟนี้นะครับ WarZ ห้าจี เนี่ยก็เป็นแนวปืนรัววัดสุดลากหัวมันๆสนุกๆนะครับ คนเล่นเยอะมากนะฮะทุกคนก็ใครสนใจอยากจะเล่นนะฮะก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยละกัน วันนี้ก็จะไม่รีวิวอะไรเยอะมากเพราะว่าผมจะรีบไปบวกนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ผมรีวิวมาหลายคลิปละนะฮะมันก็เป็นโปรใหม่แหละ ตอนนี้คือก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับทุกคนนี่เห็นไหมว่าให้ดูของก่อนทุกคนอันนี้คือของในเซิร์ฟประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆแล้วกันเผื่อคนที่ไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่รู้จักเซิร์ฟนี้นะครับนี่ของก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ลิงก์บอกว่าเข้ามาที่ลิงก์กลุ่มที่ผมแปะไว้ใต้คลิป สามารถมากดดูเองได้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเห็นไหมว่านี่ทุกคนก่อนจะมาเล่นปกติเนี่ยให้ดูก่อนเห็นไหมว่าแอดมินเนี่ยเขา stream บ่อยเห็นไหมว่ามีกิจกรรมแจกคงแจกของแจกบงแจกบอสเนี่ยก็เห็นไหมเขาก็มาไลฟ์ส่งไลฟ์สดอย่างนี้ทุกวันนะครับเห็นไหมทุกคนดูดิก็บอกเลยว่ามีคนดู ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยแสดงว่าคนในเซิร์ฟนี่แหละน่าจะมารอเอาของแจกแอดมินนะครับทุกคนเพราะแล้วคือที่บอกว่าเซิร์ฟเนี้ยนอกจากจะมีสตรีมเมอร์มาทำคลิปบ่อยๆหรือว่ามีคนทำคลิปมา stream บ่อยๆอะไรเนี่ยไม่ใช่พูดผิดมีคน stream อะมา stream บ่อยๆหรือว่ามีคนมาทำคลิปทำบ่อยๆแหมยังอุตส่าห์ตบมุกให้ตัวเองนะครับทุกคนกลัวมุกไม่ฮารีบตบนะฮะก็อย่างที่บอกว่ามีกิจกรรมแอดมินมาไลฟ์สดแจกเช่นกันนะครับถ้าวันไหนไม่มีใครล่าก็ประมาณนี้นะครับอย่างวันนี้ก็ไม่มีใครมา stream นะครับมีผมมาทำคลิปแล้วก็ยังมีแอดมินมาไลฟ์สดแจกของด้วยเพราะอะไรคือวันนี้ก็ขออนุญาตไปดูแล้วกันซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะบวกปกติก่อนเห็นไหมว่าคนแวะไปเซิร์ฟฟาร์มเต็มเลยเอันนี้ลองไปเซิร์ฟฟาร์มกูจะเป็นอะไรไหมเนี่ยทุกคนเพราะเป็นฟาร์ม no drop ใช่ไหมไม่เอาหรอกทุกคนเพราะว่าจังหวะนั้นแหละจังหวะฉวยโอกาสนะครับผมขอไปเล่นธรรมดาเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะลงบวกเจ็ดเหมือนเดิมแหละเพราะว่าลงมาสามคลิปติดแล้วเกือบแตกหลายคลิปแล้วนะครับทุกคนถ้าสามคลิปที่ว่ามาเนี่ยปลอมตัวเนียนๆทุกคลิปเลยนะไม่มีใครรู้
เหนื่อยอยู่อ่ะ โอ้ยเหี้ยกูไม่อยากเล่นหินเลย
นี่ เล่นธรรมดาปกติก่อนนะครับสี่ชิวๆปึ๊บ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 
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออแบบ แบบนี้แบบนี้แบบนี้
โอ้ย
ฮะ
คือตัวละครผมเป็นคือตัวละครสามพันนะครับ
ฮะ
ว่า
รถไหน
ชนแม่งเลยมาดิลงมาลงมาลงมาก่อน
โอ้มันไม่มีโนคิวอ่ะ
ขอวางขอวางก่อนมือแข็งอยู่
ก็นั่นแหละอยากเล่นไง
ตอนนี้มือแข็งเหมือนควายแล้ว
บอกว่านี่ไง
โอ้เหมียว
อ้าวพวกกันเหรอแล้วเมื่อกี้มันยิงเองไม่ใช่เหรอ
แล้วแหละ
นี่
ท้ายไหมมาที่
เมื่อกี้มันยิงเองไม่ใช่เหรอวะ
นี่มาเทีย
อ้าวมันยังไม่ติด บอกเป็นอย่างทุกคนตาแรกถือว่าวอร์มไปนะครับ เมื่อกี้ปั๊มยาไม่ติดนะครับไม่ใช่ว่าปั๊มยาไม่ติดอาจจะเป็นผมกดไม่ทันเองแหละนะครับทุกคนเราจะไม่โทษว่าปั๊มยาไม่ติดนะครับผมจะเปลี่ยนคำพูดเพราะผมจะพูดว่าปั๊มยาไม่ติดบ่อยๆจริงๆคือผมอยากจะสื่อว่ากดปั๊มไม่ทันนั่นแหละทุกคนนะครับมาขออีกรอบนึงเมื่อกี้ตาแรกก็คือเงี้ยแหละทุกคนตาแรกมันก็ต้องมีคนแบบ warm warm simple simple กันหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยบวกสี่หมด
ออกออกที่มาออกที่มาดี ออกนั่งออกที่มาออกที่มาออกที่มา
โอ้ my gosh
ออกที่มาออกที่
แล้วผมต้องเปิดกาชาหาบวกสี่มาทุกคนอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
อ่า
มาตีครับเบอร์หก
ลุ้นบวกสี่ดูก่อนนะอันไหนได้บวกสี่ตอนนี้บวกสี่หมดนะครับทุกคนเฮ้ยสัตว์ยัดแม่ดอกกาชาเสียเลยสัตว์อันนี้กาชาตู้นะครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหาก่อน ของตีผมมา เดี๋ยวถ้าไม่บวกสี่ไม่อยากลงบวกห้าถ้าลงบวกห้าเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวเปิดเล่นของใหญ่อีกนะครับแล้วคนมันจะพาเล่นของใหญ่กันหมดอ่ะทุกคนเข้าใจความหมายใช่ไหมเคยเลยเว้ยวันนั้นอ่ะปิดไปเลย คือการช้ามันไม่เปิดซุปกาชาหมดเลยว่ะ ไม่มีกาชาสุดเลยเฮีย วีสามวีสามมาได้อยู่แต่วีสามเนี่ย มันจะได้บวกสี่ผมไหมเนี่ยอยากได้บวกสี่โอ้โห ขั้นต่ำมันเป็นอันนี้ขั้นต่ำอะไรเนี่ยขั้นต่ำบวกห้าป่ะขั้นต่ำของเขาบวกห้าป่ะกาชาวีสามเนี่ย โอ้ขั้นต่ำบวกห้าไอ้เยอะ เอ้ย
ไหน
ถ้างั้นผมต้องเล่นบวกห้าทุกคนเล่นบวกห้าปืนบวกสี่แล้วกันต่อให้มันหน่อย
ไม่กู ยังอ่ะ
แล้วค่อยมีคนเปิดบวกห้าแล้วเขาเล่นบวกห้านะทุกคนโอเคป่ะ
เองเอาเท่าไหร่อ่ะ
เกียดขี้เกียจอยากซื้อไม่เปิดกระชาเพราะว่าตอนนี้อยากจะมานัวทั้งคลิปคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจะมานัวนะครับแล้วก็
เพื่อนของกูครับ
มีคนตีมาด้วยนะครับขี้เกียจหาตีใหม่ไม่อยากเปิดใหม่ มา วันนี้ได้นัวบอกเลยนัว
เพื่อนเพื่อนของกู
มันมีเสียงเด็กน้อยคนนี้ด้วยลุงลุงเลขแปดอะ เสียงมันน่ารักจังวะ
แจ๊แรกใครวะ
เรียกเขาลุงเลยสัตว์ที่เขาต่อยปากแล้วมึงเรียกพี่พอแล้วน้องกูรู้มาแต่คนซื่อตรงอะเป็นเด็กอะเนาะเรียกตามตามเออตามแบบตามอายุตัวเองอายุน้อยไงเรียกลุงเฮียมึงก็แบบเออพูดพี่ดีกว่าเออแม่งเรียกลุงสัตว์เจ้ย
ดูด้วย
มีแต่หัวไม่มีตัวมาบวกสี่แล้วบวกสี่แล้วปืนกระบอกสุดท้ายเลยนะครับทุกคนมา
ไม่รู้ดิ
สังวะเนี่ยแหละสังวะเนี่ยแหละมา หรือว่าเขาแก่จริงไหมเขาเขายังไม่เรียกลุงอะ เนี่ยลุงอะแม่ลุงกันอะลุงอะ
พี่พี่
เออ
สองตัว
ขายลุงโอ้น้องมึงจะซื้อเหรอน้องน้องมึงจะซื้อใหญ่เลยน้อง น้องมึงรวยเกิน
ขอดูหน่อยลุงขอดูหน่อยลุง
ใช่ใช่ มังกี้ดีลู
เลยลุง <laughs> ลุงลุง แบบเนี้ย มาทุกคน มีแบบเนี้ยไม่ใช่แบบนี้นะมีแบบเนี้ย <laughs> เน้นด้วยมีแบบเนี้ยเฮ้ยน้องมันน่ารักดีว่ะใครรู้จักของน้องมันนะ
มังกี้ดีลู
เออ
โอ้ไม่ได้หรอก
แล้วผมก่อนที่แบบผมไปตั้งค่ามาผมไปตั้งค่าภาพผมเข้าเซิร์ฟสองสองมาโอ้ยสามเออสองสองสองผมเจอเด็กคนนี้อยู่มันมันมันบอกว่ามันมีปืนหาแลกหัวบวกสี่ผมก็ไปให้มันนะครับผมบวกสี่ให้มันแล้วก็มันบอกว่าพี่ครับ
กูไปดัง
ผมขอ
เออทิ้งให้กูใหม่
ตัวบวกสามบวกสามได้ไหมครับผมจะเล่นอ่าเห็นไหมมันพูดน่ารักผมก็ให้ไปเลยนะครับบอกแล้วถ้าใครพูดจาน่ารักเนี่ยให้ไปเลยนะครับ
เออ
แม่งจริงถ้ามันขอเยอะกว่านี้ก็จะให้เยอะกว่านี้นะแต่คือให้ตามตามที่มันขอแหละนะครับคิดไม่ทันตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปไม่ได้คลิปไงไม่ได้สร้างภาพ
ขาย
<laughs> หยอกหยอกแต่บอกให้มันจริงนะถ้าใจคนนี้แหละเสียงคนนี้แหละเพราะว่าผมไปตั้งค่าเซิร์ฟของสองมาเว้ยแล้วเจอพี่ครับผมมีปืนหาแลกตัวครับพี่เอ้หาแลกหัวบวกบวกสี่ครับพี่พี่ผมก็ให้มันไปแล้วบอกว่าพี่ครับผมขอขอเพิ่มได้ไหมพี่ ขอหัวขอตัวบวกสามเพิ่มก็ยังก็ยังดีครับเนี่ยเอาไปเล่น
มันอยู่ชั้นสอง
ก็ให้มันไปน่าให้บวกสี่ไปทั้งคู่เลย อย่างที่บอกดิลืมลืมลืมจะสร้างภาพจะสร้างภาพลืมลืม <laughs> หยอกหยอกหยอกแล้วไม่ได้คิดจัดคลิปไงที่เสียงเด็กมันเออพูดจาเพราะเพราะเพราะแล้วก็น่ารักดีก็เออ
ลุง
สักหน่อยแล้วกัน สวยน้องผม
เอาไปพี่เอาไปเอาไป
มาบอกสี่
แจ๊โดดมาแจ๊โดด แจ๊
แตกเก็บ มีเสียงโทรโข่งประกาศได้วะ อ่ะเพื่อนเราเราถมก็ถมไม่ได้รออะไรอ่ะ ไม่ไหวหรอกเฮีย
เฮ้ยมันตกชั้นล่างนะ
ยิงยิงไม่ได้คิวเลยแต่ทำ damage ให้เพื่อนได้ได้ยิงก็ยังดีครับ หรือวันนี้ผมว่าถ้าเล่นโมเกตอาจจะเล่นแค่ท้ายคลิปมาถ้าไม่มีใครเล่นนะผมไม่อยากแบบว่าทำให้ไม่กาดเสียตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คนน่าจะไปออกกิจกรรมกับแอดมินหมดหมดนะครับอาจจะอยากออกไลฟ์สดหรือไม่อาจจะแบบว่าอยากได้ของจากแอดมินนะครับก็เลยไปกันพวกรุ่นใหญ่
น้ำไม่เยอะ
หรือว่าจะมีแหละแต่ยังไม่เล่นกันนะครับ
ไอ้ดอกเนี่ยไม่มาริโอนะไอ้โง่อย่างเงี้ยสองตัวผิดกูไม่ตาย
มาด่าใครวะ ไม่ใช่กูใช่ไหมกูร้อนตัวน่ะ มาริโอแต่กูปืนปืนบวกสี่ไง ไม่บวกห้า
โอ้เก่งแล้วพี่เก่งแล้วพี่เก่งแล้วเก่งแล้วพี่
เราได้เปล่า
ธรรมดา
เรายังไม่น่ามีใครรู้ผมเล่นมาริโอเพราะว่าผม
ไอ้บอยมึงเป็นอะไร
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เก่งมากเลยพี่เก่งมากเลยเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ผมใช้ตัวบวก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 ห้าไงผมตัวบวกห้าแต่ยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยยังมีแต่ซิด
มากเลยพี่เก่งมากเลยพี่สุดสุดที่สุดโต
เออนายก็ชมว่ะ
พ่อโหดนะพี่ไอ้เหี้ย
ธรรมดาธรรมดา
พ่อโหดนะพี่
เก่งเวอร์เวอร์มากพี่นี่เวอร์มาก
แล้วตีกูห้าคนอะที่จับชายอะ
หนึ่งหนึ่ง
แล้วอยู่ก็ตีกูมาด้วยคนอ่ะ
เออไม่ดีกว่าครับขอโทษครับ
ผมมีเอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี พี่เลยครับ
ไอ้บอยยิ้มไอ้บอยยิ้มอะไรออกมาวะ
ขอโทษครับ เฮ้ย
ไล่อะไรวะ
เอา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 
ผมเป็นเอฟ
โอ้ยแม่งยิงฟรีเมื่อกี้ก็บวกบวกห้า
ซีพี่นะครับ
เดี๋ยว
บวก
ไหวปะเนี่ยพี่
ครับเดี๋ยว
บวกห้ารุดก็หายเร็วอยู่นะ
ขอโทษครับขอโทษครับ ยิ้มไปหน่อยยิ้มไปหน่อยยิ้มไปหน่อย
แตกอันนี้รู้ละรู้กลิ่นกูละอันนี้รู้แกกูละไอ้ตัดข้ามไปคนหนึ่งละชิบหายเอ้า ไอ้เดี๋ยวคิดว่าเจอบวกสี่ได้กูบวกห้าแล้วบอกเลย บวกห้าไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเก็ต ล้อหลอกกันไหนนะไอ้สัตว์
พี่บอยโคตรเก่งอ่ะพี่เหรอ
อย่าหวังชนะกูเลยให้กูตัวบวกห้าได้น้องมันคิดว่าบวกสี่เลยสู้ต่อแบบใจใจสู้เสือไปแต่บวกห้าไอ้เหี้ย ลากผมไปโดนเลยสองตัวลุมกู ไหว แต่นี่ขอล้อหลอกนิดนึง
เฮ้ยเพื่อนมึงมามันล้อมมึง ไอ้ควายกระจอก
สามสามละอันนี้ไม่ใช่สองละอันนี้สามละ
เดี๋ยวมา
เพื่อนตี้หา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 เพื่อนตี้เล่นคนเดียวไม่ไหวว่ะ
ไปทีมกูไปไหนวะ
หาเพื่อนตี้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 คนเดียวไม่ไหวว่ะ
จากหนึ่ง
ไม่ไหวอยู่แล้วคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้ว
เอ้ตี้มา
ผมพี่บอยเก่ง
ไอ้ตี้
แจ๊คไปดิแจ๊ค
เออพี่ พี่บอยเก่งอ่ะพี่บอยสู้คนเดียวก็น่าจะไหวนะ
แม่งเลยปั๊มยาไม่ทันโดนลุมแรกมาสามถ้ามาสี่แต่เริ่มมีเพื่อนละเล่นต่อได้ครับชิวๆ
เฮ้ยมึงเอาบวก
หลังกูทำเพี้ยเลยสัตว์
บวกไม่ยิงเลย
มึงเอาหลังกูทำไม น่าจะแค้นที่ผมเอาหลังมันตั้งตอนแรก อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสามร้อย
พี่บอย
มันโดดมาแน่พี่
เอฟ ซี พี่บอยครับ
บอยคือใครวะบอยบอยบอยเซสเหรอหรือใครวะบอยไหนวะ ว้ายผิดห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ถอยถอยถอยพี่
ห้องนี้น้อง จากหนึ่งน้องเอ้ยโถว่าถอยเลยอ่ะมันแตกแล้วหนึ่งอ่ะน้อง สี่ขึ้น
เฮ้ยพี่พี่จะตายจะตาย
เฮ้ยนี่หลายตัวผมมือขอโทษพี่ขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ย เฮ้ย กูเคยหลายรอบแล้วนะ
น้องมิ่งกันหมดต้องคอยซื้อน้องมิ่งด้วยฮะ
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยหลายรอบแล้วมันไม่หยุดยิงกู เอาเฮ้ยนี่เมียที่คุยกันไว้นี่นะเดี๋ยวกูสลับไปดิเอา
คลิ
ยาอ่อน
โอ้ มาทำของกูเลยวะ
อะไรผมด่าเพื่อนผม
รอแล้วกันวัดวัดวัดกันเลยอ่ามีสองคนมารุมละ อ่าเดี๋ยวขอซื้อน้ำมิ่งกัน ขอซื้อน้ำมิ่งก่อนนะซื้อน้ำมิ่งก่อนนะ
เจน้อง
ซื้อน้ำมิ่งก่อน
เร็วๆรีบมายูมิ
วิ่งก่อนนะแป๊บนึงนะวิ่งหมดนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย เออเออเออมึงหนึ่งหนึ่งกับพวกพี่กูชนะมากูว่ะ
สามตัวหลังอีกหลังอีกสอง แต่หลังของเราตีกันยิงกันอยู่แตกหล่อยแม่งไม่ได้คิวเลยเยอะเป็นแต่ละช็อต โดดก่อนพลาดไปกี้
มันมันมันบอกว่ามึงอะเล่นไหมมึงอะเล่นไหมมึงอะเล่นไหม มันบอกว่าไม่ใช่มึงเล่นไหมเล่นไหม หูดี
โอ้โห โอ้ โหตายเหี้ยเอื้อไม่เกือบมาตายละบวกห้าแตก <laughs> โดนพลังความสามัคคีนะครับ
ๆ
เฮ้ยแต่ที่กูนี่ตอนแรกยังชมอยู่เลยว่าเฮ้ยมันมันเข้ากันดีว่ะตอนนี้แม่งเริ่มไม่เข้ากันละ อืมแล้วมันได้ของละเซฟ
ถอกยางถอกยางถอกยางคน
แต่ที่บอกว่าผมมาก็การโซโล่นะครับไม่มีตี้ไม่เป็นไรครับชิวๆ
ทำหนึ่งห้าครับ
กลับได้บวกสามเลยไหมมันก็เปิดบวกห้าเลยไหม
โอ้ยเก่งที่ไม่หนึ่งเองหรอก
เล่นบวกห้านะทำบวกห้านะทำบวกห้าเลยปะ
ไหนอ่ะ
ก็แค่ขยับไซส์ละแม่งอุตส่าห์พูดเองว่าจะไม่อยากขยับไซส์นะครับไอ้เอ๋ยจะได้
พี่ได้ปืนหัวพี่
ไหนแต่แต่หาหนึ่ง
ผมมาเล่นมันบวกหกผมไม่คมครับ
เรือเธอเป็น
ไหนตัดคนไหนวะ
เลย เดี๋ยวโดนเด็กตบแน่
ดิดิ
แพ้เด็กอายด้วย
นั่งหนึ่งกูดิ
ได้ปืนหัวได้ปืนหัว
มีบอกห้าบอกหกสายค่ะ
อนาคอนด้า
หกผมไม่คมครับ
บอกห้าไหน
ทำไมเซ็ตหกเกลื่อนจังวะ
นายคนไหนพี่เหรอ
อนาคอนด้า
มันเล่นบวกห้าไหมตัวสามพัน
ใช่ใช่ใช่
น้ำวิ่งซื้อไว้เลย
ความเปล่าพี่
ใครบอกหกวะ
บอกห้าหัวไม่เข้าแต่
มาดิเล่นบวกห้าพอมาดิมันบอกหกเลยมีคนเปิดมีคนเปิดแล้วอ่ะนี่ผมไม่ได้เปิดนะมีคนเปิดของผมนะผมเพิ่งตายไปกิ้งนะบวกห้าผมอ่ะผมเปิดบวกสี่ด้วยต่อให้มัน
บอกให้มันจี้มาดิ
อันนี้มีคนเปิดบวกห้าแล้วนะครับ
เอาหัวตี้ตี้ตี้ไม่เล่นดิ
แต่ว่าต้องมีคนบวกเจ็ดอ่ะไม่นานนี้หรอก <laughs> ไม่นานนี้หรอกนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ห้าวเกินแบบคิดว่าแบบคิดว่ามันยืนไหวไง โดนลุมแม่ง
ฮัลโหลตี้ตี้เลขสิบสามไป
เดี๋ยวเจ๊ตี้มาดิเลขสาม
เออตี้เลขสิบสามไป
ว้าว ว้าวว้าวลุมดิลุมลุมดิ
โอ้ยสัตว์
ลุมลุมดิ
ไป
ลุมดิ
แล้วบอกได้บอกได้
ด้วยความหิวโหยไอ้สัตว์
ห้าห้าได้ห้าได้ห้าได้
ไปไปแล้ว
โอ้แม่ตีไก่
บอยมึงรับตีกูบอยมาไปไปไปบอย
ดูทีมกูดิมันมองกูที่ไหนอะ มองแต่ของอะ
เปลี่ยนห้าก่อนเปลี่ยนห้า
ตัวไม่ดี
เฮียเก็บของเสร็จแค่มองกูอะคือถ้าถ้ากูตายก็ไม่มีใครสนใจอะเอาของก่อนอะพวกมันอะ
มีบวกห้านะ
บอยบอยอยู่บอย
พี่แม่น
กูเก็บบ้างอะไรกูไม่ไหวแล้วตีกูแม่งเอาหมดเลยสัตว์ ขออนุญาตเลยตีกูมึงจะเอาหมดไม่ได้นะไอสัตว์ของ
ไม่ยอมไอ้เหี้ยไม่ตีไม่ตี
มันจะไม่สบายอยากนอนบ้านเธอ
มาดิบอยบอย
ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้เน่า
บอยโคตรลาว
มาอยู่แล้วยิงใครอะ
ไม่
เนี่ยเอ้ย
บอยนะบอยตัวตั้งกันอะบอย
มันแบ่งเลย
ตีกูแตก
อ้าวมืดมืดตกตายเป็นลมแล้วนิดเดียวเอง
หมดละเฮีย
โหลพี่แม่น
อืม
ใครได้อะไรกระเป๋า
ไหวเหรอไม่
มันคืออะไรวะกระเป๋าหรือเหี้ยอะไรวะ
ออกตีคนหนึ่ง
ไม่ได้
มันจะไม่สบายอยากกอดบ้านเธอ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเก็บอะได้อะไรเหี้ยมันคือเหี้ยอะไรวะ มันคือหัวหรือมันคือกระเป๋า
แกมีโล่นกฮูกปะ มีโล่มีโล่นกฮูกปะ
สวยพี่สวยพูดดิไอ้นี่เบียวพี่บาลี
เล็งเล็งไอ้ตัวนั้นนี่ตัวภาษาอังกฤษ
ได้ได้
เล็กไหมเล็กไหม
เอาเจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อยไอ้เหี้ยหิวของไว้อยู่ที่บ้านคุณจะหิวของหรือเปล่า
ใครยิงอ่ะ
กูยิง
เขาหลุดอ่ะ
คือแม่ง
ลุกกันดิ
โง่เหี้ยจะมาเล่นจะมาพักจอทำครัว
มันด่าผมเลยพี่มันด่าผมเลยพี่จำได้ไหม
กูป่าเหี้ยบอยหนีไม่ควาย
ติด
บอยโดน
เรียกบอยแล้วเมื่อกี้เรียกพี่เลยไม่เรียกไอ้บอยแล้วขอเปลี่ยนบังเกอร์อีกนะทุกคนบังเกอร์บังเกอร์ผม
ปืนเหี้ยอะไรวะ
เอาบังเกอร์ปิดกว้างๆเนี่ยบังเกอร์มันอันนั้นมันดีมันแข็งกว่า แล้วก็มันมันแข็งกว่ามันมีระเบิดแสงก็จริงแต่ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยใครได้เหี้ยอะไรบวกห้าที่กูยิงแตกมันคือมันไม่ไนท์สัตว์ไม่ทันเลย
ใครอีกได้ครับบวกห้า
ได้ตัวได้ผม
เดียวเดียวเดียวรู้แม่งเลย
มีหัวห้า
บวกหกยิงกูสัตว์สกิดติดหมดนะบอกเลย ติดนี่คือวิ่งหนีนะไม่ใช่ไม่สู้นะ
มันจะไม่สบาย
บอยชนะบอยชนะ
ตกอ่ะ
ฮัลโหลข้างบนข้างบนยิงมันยิงมัน
ยิงอะไรยิงมันเลยอ่ะ
มันจะตาย
เหี้ยบอยเนี่ย
ยิงเฮียบอย
บอยบอยเนี่ยบอยยันนี่บอย
อุ้ยมือด้านหน้ามือด้านหน้าหัวทุกดอก
เอาดิเอาหกดิ
หัวทุกดอก หัวทุกดอก
แรกแรกแรก
ลมกูตีกูไม่ออกเลยเยอะตอนนี้
ไอ้เหี้ยนี่
มันกูโซโล่ตอนนี้
โอ้ไม่ใช่แม่น
จูก่อนอยู่อยู่นี่ไม่ได้ อยู่นี่ไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซีโคตรแซด
ทำบนขึ้นทำบน
ที่กูเจ็ดคนจริงไหมเนี่ย เจ็ดคนแบบไหนเนี่ย
เฮ้ย
เจ็ดคนแบบไหนเนี่ยนะ เอาละเอาละดูละเขาดูละ เฮ้ยตีกูยิงใครแตกวะละสามด้วยกันเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยบวกห้าไอ้เหี้ยเสียงเด็กน้อยไปไหนแล้ว
หก
ฮัลโหลข้างหลัง
โอ้ข้างบน ไปน้องนัวดินัวเดี๋ยวมันลากกูแน่มันมันเห็นกูบวกห้ามาเอากูแน่ บวกแตกไอ้เหี้ย
พี่ตัวนี้ได้พี่ตัวนี้ได้
บวกแตกไอ้สัตว์ ต่อตากูเลยเมื่อกี้ บวกแตกไอ้เฮ้ย
ไหนพี่ดูหน่อยได้
เฮ้ยอะไรอะ มึงคมเป็นยังไงที่เนี่ย มึงมึงดูแรงเนาะ
โอ้ไม่ใช่
พี่พี่พี่เดี๋ยวชาไทย
ขี้คมจัดบวกสามกูดูบวกสี่บวกห้า
กูได้กูดูกูได้ตัวด้วย
เมื่อกี้เก่งแค่ไหนก็ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยโดนลุมขนาดนั้น
เอาเรื่องจัดกู เล่าหัวตรงนี้
ลากหัวลากหัว
เนี่ยบอยพาเขา
ไม่โดนสเปซเลยไอ้ไม่โดน อุตส่าห์อร่อยอะหลังให้อร่อยอะ ไม่โดน
เหี้ยชั้นสองดิ
มีบอกห้าคนไปหาแล้วตัว
เอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไปไหนแล้ว
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ
เลยแต่กูเล่น ย้อนคลิปไอ้เอสมือแม่งเลย
เหี้ยมันโดนไปสิบเลยแต่ร้องคน
เป็นสิบพ่อ
มึงอยู่ที่นี่ดิ
ตัวได้เดี๋ยวได้นะเยอะเยอะ
บวกห้าละ
วายบวกสี่ตัวบอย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 ลุกกูอยู่ช่วยด้วยบอยไล่กูอยู่
เฮ้ยบอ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 ย
เฮ้ยบอย ไหนวะบอยไหนวะบอยไหนวะ ไหนวะตกเอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่บนมันอยู่ห้องมันอยู่ตึกนั้นทางเชื่อม ตอนนี้จะเอาบวกสี่นะฮะบวกสี่สองตัว เมื่อกี้บวกสี่สองตัวมันรุมบวกห้าแตกจริงเหรอวะไอ้รุมบวกหกแตกตึงตึงจัดเลยอะทั้งนั้นอะแต่ดูหลายคนหลายตี้ด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้คนที่บวกหกแตกบอกว่ากูจะขอคลิปหน่อยเออทั้งว่ามันเจอแบบว่าแรงหนักหนักเกินหนักเกินเหรอ เฮ้ยไปปรับหมดทีละเม็ดอีกกู ไอ้ผมปรับหมดทีละเม็ด ยิงบวกสามไม่ตายชีวิตกู
ตายแล้วเหรอ
บวกห้าอะไรกู บอยอะไรกูละ
ไอ้บอยนี่ไง
ตอนกลายเป็นกู เฮ้ยทีมกูบุญไหววะทีมกูอะ แต่ตอนนี้กำลังบรรยากาศกำลังนัว ยังไม่อยากเล่นบวกสามวันนี้นะครับ ยังไม่อยากเล่นเอ้ยยังไม่อยากเล่นบวกเจ็ดนะครับตอนนี้แต่บวกเจ็ดโดนลุมก็ตายเพราะว่าตีกูแม่งมั่วซั่วชิบหายเลยแต่ยังว่าครับเอ่อตีที่ผมไม่ได้เลือกมาแล้วก็ผมก็พูดแต่แรกว่า คืออย่าไปหวังพึ่งตี้เลยคือมีเหมือนมีเพื่อตัดศัตรูเฉยอะ เพราะถ้าผมไม่มีตี้อะไอ้พวกนี้มันจะยิ่งลุมหล่อยผมฟรีเจ็บกว่าเดิมนะครับเพราะแล้วคืออยู่ตี้ผมมันไม่ช่วยยิงก็ช่างแม่ง ขอให้แม่งแบบว่าที่พอ ให้แม่งแบบไม่ไม่ทรยศพอแต่เมื่อกี้ยืนเจ็บว่ะ เล่นโบเกตเลยไหมล่ะมาทุกคนเต็มโบเกตเลยดีกว่าทุกคนโบเกตเลยดีกว่าปะ
พวกไหนอ่ะ
เล่นมาเกิดมาเกิดนี่มัน เกิดดีกว่าปะ
บอยทำไมอึดจังอ่ะ ยิงหัวลงไม่เลยไม่แตก
เก็บโบจิปิท้ายทุกคนเดี๋ยวเป็นเป่าด้วยนะ ดูดิว่าวันนี้จะเป็นโบเกตเซตแรกที่ผมแตกหรือเปล่าแอดนี่ก็ให้ผมของผมมาเพิ่มแอดให้แอดให้โบเกตผมมาเพิ่มเพียบเลยครับอันเก่าไม่แตกเลย <laughs> ให้ของมาเยอะจัดนะครับ เฮ้ยถือทำไมอะ ลูกหมดอะ
โดดไปดิ
ลืมหมดลืมมืออะ
โคตรแรง
ยังไม่ถึงกันจัง
มาเตรียมโดนลุมไอสัตว์บอกเลย
อะไรเจ็ดยิงกูไม่ตาย
มาบอกเจแล้วจ้า
ถ้าทำให้ของ
เก็บมาแล้วจ้า
บอยแม่น
มา มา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 เยอะมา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 เยอะ มาเยอะ
ตอนแรก แต่ตอนแรกเรื่องที่หลังๆไม่ไอ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่ได้ได้ไอ้ควายอ่ะ
ไอ้บอยมันเล่นตลกดีวะ น่าเป็นสตรีมเมอร์แล้วมึงเนี่ย
ไม่ใช่แม่นหรอก
พี่ชายพี่ชาย
จากหนึ่ง
พี่พี่ถือมีบวกเจ็ดเลยพี่
เฮ้ยตีกูมึงช่วยดิวะ ของกูยิงแตกก็เก็บ
ไปสนุก
อุ้ยขอบคุณครับ
เก็บแต่ของไอ้ที่เก็บแต่ของ ที่กูเก็บอย่างเดียวเลยสัตว์
ขอบคุณครับ
บวกสี่นี่ว่ะเป็นบวกสี่
บอกกูเพิ่มบวกเจ็ดเล็ดแม่
เยี่ยหมดตีเลยล่าสุด
ที่กูแม่งกูจะให้เก็บบวกสี่ไม่เก็บกูเก็บบวกสี่ไว้สักชิ้นเลยสัตว์บวกห้าบวกสี่อ่ะมันใส่ตัวบวกสี่หัวตัวบวกห้าเฮีย
มีบวกห้าหกเจ็ด
ที่หลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
แม่งเอ้ย
พี่พี่ไอ้
ของบวกห้าบวกหก
แต่บอกแตกแล้วตาเลยสัตว์บวกเจ็ดก็แม่แล้วตอนนี้มันกำลังเตรียมของมาตบละใช่ไหมบวกห้าบวกหกมาลุมอ่ะ
อ๋อ ก็เหมือนยาใช่ไหมพี่ใช่ไหม
กูอะไรมา
ทำได้คำตอบแบบส้นตีนมาก
เก็บไว้ตีหัวพ่อมใช่ปะ
ได้อยู่
น่าจะได้นะพี่
เอาข้างล่างเดี๋ยวเผลอใช้
ใครตี้ผมมาครับ
ผู้หญิงเว้ยเรียกเรียกพี่ชายได้แล้วอะไรวะ
มีบวกห้าหกเจ็ดหาแล้วตัวบวกหกอ่า
โอ้ยเหี้ยเห็ดเป็นยา
ต้องมีแบบว่าเอาโปรเทคมาชาร์จสับของบ้างแหละ
ไปบอยไปบอย
เงาน้ำไม้จะบอกไหมทำไมราคาเยอะ
ไอ้เหี้ยบอยที่เขาโง่เลย
หนึ่งว่าหนึ่งว่าตำไหนมาเอามา
มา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 
มา
มาบอยมามา
เย้เจ๊บอยจะเด็กท่าบอย บอยไหนไม่รู้อะ แต่บอยมันปั่นดีนะ
ไม่มีตัวมีตัวเดียวเนาะ
โง่
พี่พี่ผมมีตัวละครวิ่งสิบเก้าเรื่อยสิบสามสิบสิบหกขายอะ
ตัวกลาง
ตัวกากอะพี่ แล้วตัวไหนตึงอะพี่
จากโป่งอะพี่
ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ผมไม่รู้อะพี่
เอาบอยดิเอาดิห้าบาท
พี่ชายพี่ชายพี่พี่ชายคนที่บอกว่าตัวละครกากอะพี่ผมขอตัวละครหน่อยได้ไหม
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งบวกสี่ห้าหนึ่งหนึ่งบวกสี่
ฮัลโหลครับพี่
ห้าหนึ่งหนึ่งบวกสี่
เอาบอยบอย
จัดแล้วนะ
ห้าหนึ่งบวกสี่ครับ
เอฟ ซี พี่บอยครับขอบวกเจ็ดหน่อย
เอ้ยมันอยู่ในห้องสอง
เอฟ ซี เป็นแค่ เอฟ ซี มึงขอโปเกตได้เลยเหรอ
บอยครับขอบวกเจ็ด
เฮียบอยบอกนะ เอฟ ซี กูไปเป็นร้อยกูหมดไปล้านเลยวะเนี่ยเฮีย
โดนเขาขังอยู่ไหนควย
เอฟ ซี พี่บอยครับขอบวกเจ็ด
ผมกลัวจะขึ้นไปแล้วจะมีคนมาเอาแบบมาลอยหลังผมมาดิ
ขอขอ
แบบว่าล่อซื้ออะ
เล่นหน่อยดิเพื่อน
เอ้ยลงไปแล้วมันจะมีตัวมาเข้าหลังผมอะ
อยู่ห้องเนี้ยโอ้ยมึงให้กูแทงเลยบวกสาม
เธอดูสาม
บอยเจ็บไปบอยดุ้ง
เวลาของกูแตกกับใครไม่ชอบกูไหมกูถามดิ
พี่พี่
ปิดห้อง
พี่พี่
จะตายจริงเหรอ กูยังไม่มืดเลยเฮียเพิ่งจะมืดเมื่อกี้นี่
เหรอ
ผมยังไม่มีแต่เล่นนะพี่
บัตรออนไลน์เอาไปทำอะไรได้เหรอ
แม่งไม่ต้องมาเรียกร้องให้กูสนใจหรอกกูไม่ช่วยหรอกเมื่อกี้คือมันได้ผมไม่ช่วยหรอกเมื่อกี้แต่เมื่อกี้คือมันอยู่ในห้องนี้เหมือนเหมือนตีมันจะรอผมอยู่ก็เลยชิวๆแต่ถ้ามันแบบเจอจังหวะจิตตายผมไม่ไปแน่นอนผมปล่อยอ่ะตีกูไม่สนใจหรอกไอ้เฮียจังหวะที่กูตายแต่เซตเตียรอบดิแม่งเก็บแต่ของกันอะ
ไอ้ที่มันชื่อ
จังหวะกูโดนลุมอะ
พี่เพิ่มไปหน่อยเลขยี่สิบเลขยี่สิบ
มันไม่ถือปืนมันใส่บอกสามไม่ถือปืนไหมอะมันซ่อนทำไมวะ
ไม่มีใครวิ่งบวกเจ็ด
ผมไม่มีใครไหวเลยใช่ป่ะพี่ชาย
ไม่รู้จะไปยิงมันเดี๋ยววะเฮ้ย
พี่ไม่มีใครไหวเลยใช่ป่ะ
แต่กูเฮียจริงแต่ไม่อยากเปิดหรอกมันมันเยอะเกินผมไม่เล่นไม่ได้เว้ย
ช่วยทีมเอามาดิ
ต้องเล่นเว้ย อยู่เดี๋ยวลำแข้งเว้ย
ไอ้บอยขึ้นดีบอย
บอยกลัวแล้วบอย
บอยบอกกูเป็นกูกูต้องกลัวบอกเกตไอ้เฮียใครจะไหววะฮะ
บอยเอาตัวเอาหัวบวกสี่
แต่ถ้ามันบุกมาสองสามคนอะกูโดน กูเสียวเลย แต่พอมันปั่นดีนะ
มึงหัวตี้
เหี้ยไม่น่าเป็นสตรีมเมอร์ไอ้บอยแหละเอาจริงนะ เขามีบอยเซสนี่ก็ไอ้บอย ไอ้บอยซีเลงอะ <laughs> คู่แข่งกับบอยซีเฮดอันนี้บอยซีเลงอะ
เนี่ยไอ้บอยเล่นบวกเจ็ดละ
เอาหัวมาหัวมา
บอยจอมกวน
ยึดมาระเบิดเลย
มาแล้วสัตว์
มึงมันกากไง
ไหนอ่ะ ไอ้บอยไปดิบอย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 เลยบอยพาเล่นเนี่ย
เฮ้ยบวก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 หกขายเท่าไหร่วะบวกหกอะ
แพงอยู่นะ
เท่าไหร่
สองสองล้านสองสองล้านสี่
ไปนอนไปนั่งอยู่
สองล้านสี่โหมึงซื้อเซตทีนี่ซื้อบ้านซื้อรถได้คันหนึ่งอะ
มีมีตัวบวกหกขายเอาป่ะ
ไหนไหน
เอาให้กี่บาทมีกี่บาท
ไอ้บอยแตกไอ้บอยแตกบอยบอกห้า
กูไม่แลกกูจะขาย กูมีทั้งหัวบวกห้าบวกกูแลก
เฮ้ยใครบังวะ
จริงจริงไม่โง่
เออกูโง่เอามาเลย
ไหน ไหนมึงมาดิ
ไอ้หลุด ค้างตายปะเนี่ย ผิดอันผิดตัว เฮ้ยถ้าค้างแตกนี่ฮานะ ใครยิงไปอ่ะไอสัตว์ ไม่ได้มีไม่ได้ผมอาจจะมีคลิปอยู่ ใครไม่คืนก็รู้เรื่องอ่ะ <laughs> แตกปะ หน้าแตกค้างอย่างงี้ ถ้าไม่แตกนี่คือปาฏิหาริย์อะ เอาไม่แตกว่ะเฮียรอเฉยใช่ว่าเด้งปุ๊บหลุดปั๊บหรือไม่ก็จังหวะเด้งไม่มีใครยิงผมนะครับทุกคน โอเคเลยอ่ะก่อนจากก่อนจากไปดูดิว่าแต่ละคนเป็นไงบ้างวะพอไม่มีกูอยู่ก็ได้ มาโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากวันนี้คงไม่น่าได้ต่อเลยทุกคนเพราะว่าคลิปวันนี้เล่นยาวมาแล้วเดี๋ยวเพลินเกินไปนะวันนี้สนุกมากมันมากทุกคนก็ไอ้เหี้ยขาเอ้ยนึกว่าจะแตกแล้ว
ไม่อะไรกู
เดี๋ยวสิโตเฮ้ยนึกว่าค้างแตกนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้คงขอจากไปทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมการจนจบนะครับไปละบ๊ายบาย
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
ขอบคุณครับ
อันดับ